อุ๊ยอะไร อะมันต้องยืดอยู่แล้วแต่ของเขาคือยืดแบบ ชีสเจียวชีสทอดซึ่งบอกเลยว่าชีสแตกน้ำปลาสลิดนางงามมองลงก็ได้แฟชั่นไปครอ
เน้นแบบว่าเนื้อนุ่ม
ว้าวไม่อ้วนไงไม่มีน้ำมัน
เปล่านะแล้วตัวเนี่ย
โอ้ ถือว่าหมดแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไปล้างมือก่อนแสบมือ กลิ่นฉุนมากโหเยอะมากไม่รู้จะกินอะไรก่อนดีเลยสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับทุกคนจาก TikTok EP 1นั้นคนชอบมากๆแล้วก็หลายๆคนคอมเมนต์มาแล้วตีเห็นแล้วล่ะพระอกกงพระอกกรอบอะไรงี้พริกทอดเดี๋ยวสั่งมาทำให้ไม่ต้องกลัวเลยครับแต่ว่าตอนนี้วันนี้เรามาเตรียมกันเป็นอาหารบ้างกินตามอาหารดังใน TikTok ทุกคนคือเมนูอาหารคาวเนี่ยเขาก็มีเยอะมากๆนะครับเมนูแรกกันเลยฝากกดติดตามหน่อยนะครับฝากกดติดตามช่องขันติแล้วก็ฝากขันติอย่าเรียกว่าเกียวโฮลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยนะครับใครอยากสั่งเกียวโฮตีเนาะพิมรี่พายมาอุ๊ยอะไร เขาล้มเหรอโอ้โหล้มมาพร้อมกับไก่ต้มน้ำปลาเพียบเลย
ตัวละ220จ้าเข้าแล้วจ้า
โอ้คือเป็นของที่ขายดีมาก ไก่ต้มน้ำปลาโกดังข้างหลังเพียบไวมากอ่ะมีตะกร้าปุ๊บแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดนะครับทุกคนไม่รอช้าสั่งไก่ต้มน้ำปลามาไม่รู้สั่งทันหรือเปล่าเนาะใช่ได้นะไก่ต้มน้ำปลาพิมรี่พายมาแล้วสั่งมาไม่รู้กี่รอบกี่ครั้งนะครับก็ยังน่ากินเหมือนเดิมนี่ดูมาต้ม 10-15 นาทีสุกมาเป็นไก่ต้มน้ำปลาที่จุยซี่แบบนี้โอ้โหไม่รอช้าทุกคนเตรียมข้าวเลยมาเอาข้าวมาอร่อยนะแต่ว่าถ้าแบบกินเยอะๆอ่ะบางทีมันอาจจะอุ้ยเลี่ยนไปแบบกินแต่เนื้อไก่ไม่มีน้ำจิ้มก็เอาน้ำจิ้มมาตัดช่วยนะครับนี่โอ้โหทุกคนดูอุ้ยความแบบฉ่ำนะ ชอบตรงเนี้ยแหละคือกลิ่นเขาหอมน้ำปลามากเป็นกลิ่นหอมของน้ำปลา ยุ่ยแบบหนังติดถุงเลยเธอยุยเปื่อยอุ้ยแล้วรู้ไหมหยิบขึ้นมานี่ แค่แทบจะแบบซูดแบบนี้เลยนะครับกินเปล่าๆกันเลยนะ ทุกคนเค็มน้อยนะครับแล้วก็หอมน้ำปลาเดี๋ยวเรามากินกับตัวน้ำจิ้มกันบ้างนี่นะครับ เรากินไก่กันบ่อยอยู่แล้วแต่ว่าของพี่พิมเนี่ยดีตรงที่ เนื้อมันอะ โดยเฉพาะตรงหนังนะ มันแบบมันฟินอะพูดไม่ถูก คะแนนความอร่อย ดูจากหน้าตาของตีเอง ได้เลย เมนูต่อไปครับทุกคน
วันนี้มา
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหว
อ๋อคือเขาเคลมว่าชีสเขายืด โอ
การบอกไม่ยืด
้คือจริงๆอ่ะชีสอ่ะมันต้องยืดอยู่แล้วยืดแบบ3ชั้นแล้วนะแล้วเป็นเกี๊ยวนะครับเป็นไปได้ไงอุ้ยดูเขาบิ 1กล่อง59 บาทนะครับทุกคนมาดูกันว่าจะเป็นยังไงมาแล้วครับเกี๊ยวชีสเคี้ยวชีสนะครับทุกคนอ่ะมาลองกันอันนี้พูดเลยว่าไม่เคยกินนะคือเป็นผงปาปริก้าที่เขาโรยๆแล้วก็ว้าวมีชีส dip กระปุกน่ารักมินิมอลมาให้ด้วยนะครับต้องเอาไปทอดนะแต่เดี๋ยวก่อนทอดติขออนุญาตแหวกดูมาดูกันทุกคนว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะอยากรู้มากเลยอันนี้คือยังไม่ได้ทอดนะ ความชีสแน่นจริงเยอะจริงอ๋อ ก็คือเขาใส่ชีสแน่นอ่ะ159จะได้ทั้งหมด10ชิ้นนะครับที่เป็นเกี๊ยวนะครับเราก็ตั้งไฟร้อนกลางๆนะครับทุกคนแล้วก็ใส่ว่า <laughs> ทอดน้องลงไปเลยนะครับผม มาแล้วลูกจ๋าชีสเจียวชีสทอดซึ่งบอกเลยว่าชีสแตกเพราะว่าเขาใส่ชีสมาเยอะ ดู ชีสแตกก็คือเตี่ยทอดไฟแรงด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้ไหม้นะเรากำลังดีแต่ประเด็นคือหยิบได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อนกัดเลยดีกว่า ลองโรยผง มาผม น้องพองอ่ะน้องไม่ยืดอ่ะทุกคน อ๋อชีสอยู่นี่ <laughs> ว่าจะบอกเขาไม่ยืดเดี๋ยวดราม่า ยืดยืดยืด น่ากินมากมาก มันจะเลี่ยนนะทุกคนกินกับพวกชีสปาปริก้าอร่อยกินกับผงปาปริก้าเข้ากันมากอร่อย เมนูต่อไป กว่าจะเป็นน้ำปลาสลิดนางงามมงลง <laughs> ในเป็นเส้นไปครองทุกคนอันเนี้ยบอกเลยนะว่าเป็นน้ำพริกปลาสลิดที่แพงที่สุดแล้วแต่เขาบอกว่านี่เขาใช้แบบปลาสลิดเป็นแบบเนื้อเป็นตัวๆนะครับแล้วก็โอ้โห คือแบบว่าเป็นปรุงรสเป็นสูตรเด็ดของนางงามมาแล้วครับทุกคนตื้อตื้อตื้อมงลงก็ได้แฟชั่นไปครองบอสของเรานะครับบอสณวัฒน์นะครับมาเปิดเลยถามว่าอ้าว จริงๆมันต้องมีซีนปิดทำไมไม่มีทำไมเหลือแค่นี้ ก็มันอร่อยอะแกฉันก็กินไปแล้วครึ่งกระปุกครับมันจะมีเผ็ดน้อยกับเผ็ดมากนะครับทุกคนนี่ทุกคนดูเผ็ดน้อยนะครับที่สั่งมานะครับแล้วใช้เนื้อปลาสลิดไป 65% เน้นๆเน้นๆมีอย.ด้วยจ้ะ อย่างน้อยก็ปลาสลิดนี้สุพรรณบุรีหรือเปล่า <laughs> อันนี้คือว้าวตรงที่แบบเฮ้ยเขาให้เนื้อปลาสลิดมาแบบนี้อะแต่ก็เราก็ซื้อไปทอดทั่วไปได้เนาะแต่เขาบอกว่า 65% เนี่ยทุกคนมาดูใกล้ๆนะนี่คือตักมาคือเราจะเห็นเลยว่ามีความแบบเป็นปลาสลิดเนื้อป่นๆนะบวกกับตัวน้ำพริกนะแล้วก็มีพวกแบบกระเทียมเจียวอะไรเนี่ยนิดหน่อยเองทุกคนหอมมากขอเยอะๆเลยได้ไหมเดี๋ยวกินเปล่าๆก่อนเลย1คำทุกคน1คำนะครับจำจนวันตายทุกคนวะ รสชาติของเขาครับจะเป็นความแบบกรอบแล้วก็หอมแบบปลาสลิดทอดกรอบทุกคนแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับนี่คือผักที่จะมากินครับทุกคนนี่นะครับ กินกับข้าวเข้ากันมากต้องมีอะไรคลุกแล้วคือแบบแค่ปลาสลิดงามคลุกกับข้าวนะทุกคนแล้วก็ ความเผ็ดลดลงเยอะมากพอกินกับข้าว ASMR หนังเขาครับว่าจะกรอบไหมทุกคนมาดู เมนูต่อไปนะครับ
เนี่ยหมูยอที่เรากำลังเนี่ยตัวนี้นะเป็นหมูยอที่
อ๋อหมูยอ
เราผัดเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยตัวนี้นะคะ
ข้าวต้มมัดหรือเปล่า
เอาไปเอามาถึงค่ะเอานึ่งเสร็จแล้วนะคะ
เขาทำมาเหมือนข้าวต้มมัดอุ้ย
ดูไว้นะทุกคนนะเดี๋ยวทุกคนดูไว้นะว่าจะเลือกเอาสูตรอะไรระหว่างสูตรพริกไทยดำกับสูตรหนังหมู
เขาหั่นกลาง อ๋อ มีหนังหมูกับพริกไทยดำ
พริกไทยดำอ่ะทุกคนค่ะพริกไทยดำเนี่ยเขาจะเน้นแบบว่าเนื้อนุ่ม
ว้าวครับทั้งหมด339 บาท3แท่งเอาตรงๆนะถือว่ามันก็แพงหรือเปล่าเพราะแบบเฮ้ยมันแบบ319แต่เดี๋ยวมาดูขนาดก่อนเพราะเขาบอกว่าไซส์จัมโบ้ถ้าไซส์จัมโบ้ถ้ามันใหญ่จริงๆมันจะคุ้มอ่ะเพราะว่ามันเป็นหมูยอล้วนเนาะมาดูกันมาแล้วทุกคน3แท่งทำไมฉันได้มา2แท่งเพราะอะไรเพราะว่าใช่ครับแม่ที่เอาไปรับประทานไปแล้ว1แท่งครับทุกคนฉันตรงนี้เล็กกว่าอีกอะทุกคนดูดิใหญ่มึงมันวะยางดีดจริงๆด้วย อุ้ยอะไรอะทำไมเขามีถุงอะไรอยู่ในนี้อุ้ยอะไรอ๋อคือน้องเขาจะหั่นแบบอุ้ยแต่ว่าอันนี้ทานได้ทุกคนก็คือเขาห่อมาแบบนี้นะคะเป็นห่อถุงแบบนี้นี่ว้าวทุกคนนี่อันนี้จะเป็นแบบพริกไทยดำนะ อุ้ยเนื้อพริกไทยดำดูนุ่มเนาะในเซตติดได้นี้ด้วยทุกคนเขาจะมีน้ำจิ้มมาให้นะครับซึ่งจริงมีเต็มขวดแต่ที่บอกคุณแม่กินไปแล้ว1ชิ้นเขาก็เทไปแล้วนะครับเกือบครึ่งขวดนะครับฉะนั้นเราจะ เหลือน้ำจิ้มอุ้ยแต่น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มแบบน่าจะสูตรเขาทำเองเลยทุกคนดูมีความแบบกระทงกระเทียมมีพริกเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ นี่หมูยอแบบนี้เป็นชิ้นๆเนาะ อันหนึ่งเนี่ยเยอะมากเลยดูทั้งท่อน เนื้อเขานุ่มละมุนมากเลย เฮ้ยเขาทำให้เนื้อมันแบบอย่างนี้ได้ไงวะ มันดีมากเลยอ่ะมันไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่ได้เละแต่มีความแบบมีความหมูมีความพริกไทยแบบหอมๆและน้ำจิ้มของเขานะครับจะเป็น เปรี้ยวเผ็ดเค็มนิดๆแล้วไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยอ่ะอันนี้ไม่ได้ยอมเพราะเขาไม่ได้จ่ายเพราะเรื่องก็สื่อมารีวิวเองจิ้มทั้งชอกนี้เลย เห็นไหมจะมีแบบเอ็นหนังหมูนะครับเห็นไหมแบบนี้เลยกินเปล่าๆก่อนนะอันนี้คือแม่ที่ติกินเหลือไว้ ติชอบพริกไทยดำมากกว่านะว่าเพื่อนติเขาทำธุรกิจนี่ Best Baby ช่องนี้ครับ
ทอดกุนเชียงในน้ำยังไงให้ฉ่ำแบบนี้ 5 คนในนี้น่ากินมากแล้วแบบง่ายด้วยนี่นะคะนี่เป็นกุนเชียงบ้านเบบีนะคะเบก้ามาทอดน้ำค่ะทำไม่ยากนะคะ
ทอดกุนเชียงในน้ำยังไงให้ฉ่ำ กุนเชียงบ้านเบบีทุกคน เฮ้ยไม่ได้ทอดน้ำมันนะทอดน้ำนะฟังดีๆหมูแท้ 100% ทุกคน
ตั้งน้ำให้ร้อนนะคะ
ก็คือเป็นเนื้อหมูเลย 100% อุ้ยใส่ลงไปในน้ำเปล่านะทุกคนเห็นเปล่าไม่ใช่น้ำมันนะไม่ต้องกลัวกระเด็นนะ
เลยนี่ค่ะไม่ต้องรอช้า
ไม่ต้องกลัวกระเด็นอะแล้วก็คนคนคนจนมันเข้าไปอุ้ยจนมันฉ่ำนี้อุ้ยจกจากน้ำเยอะๆนะมันอุ้ยต้องนานเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยก็สั่งมาแล้วครับนี่เลยกุนเชียงเบสเบบีนะครับผมนี่ให้ตายเขามีอย.ด้วยราคานะครับ190 บาทเฮ้ย190 บาทแบบได้เท่านี้แพงกว่าหรือเปล่า1 2 3 4 5ติว่าคุ้มนะเพราะว่า5อันเนี่ยแล้วมันเป็นหมู 100% ทุกคน โอเคสดใหม่ หอมสักพักหั่นนิ้วตัวเอง <laughs> นะครับใส่น้ำลงไปแบบนี้แล้วรู้ไหมว่าทอดน้ำดียังไงไม่อ้วนไงไม่มีน้ำมัน
เอานะแล้วตัวเนี่ยความแบบว่ากุนเชียงเขาก็จะแบบฉ่ำๆแบบนี้นะทุกคนดูความจุยซี่ซี ร้อนๆจากกระทะเลย
กุนเชียงหมูแบบรู้เลยว่าเป็นหมูแท้แน่นอน หวานน้อย น้ำพุ่งจริง อันนี้อร่อยแล้วไม่ขึ้น แล้วคือแบบ สีไม่ต้องแดงสีอย่างนี้ก็คือเนื้อหมูจริงร้อนมากนูดนี้นะครับเป็นอะไรเปี๊ยะชีสคือยังไงเป็นแบบเปี๊ยะแบบลาวาไข่เค็มอะไรอย่างเงี้ยหรออ๋อแต่ข้างในคือไม่มีไส้หรือยังไงว้าวข้างในเป็นไส้ชีสตักขึ้นมาแบบนี้120 บาททุกคนมาลองดูกันแล้วขายไปแล้ว600 ชิ้นทุกคนแต่เขาบอกว่าเป็นเปี๊ยะชีสนะครับแสดงว่าด้านในน้องเนี่ยจะต้องเป็นชีสใช่ไหมโอเคไม่รอช้าทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปเวฟนะครับนี่เขามีอาริกาโน่นะครับแล้วก็ตัวซอสมาให้ด้วยนะครับไม่แน่ใจน่าจะเป็นซอสพริกหรือมะเขือเทศน่าจะเป็นมะเขือเทศนะ มาแล้วครับเวฟกุนๆทุกคนตีเพิ่งดูเขามีใบวิธีการทานนะครับเขาจะมีหลายเปี๊ยะมากเลยนะแต่ว่าที่ตีสั่งมาจะเป็นตัวเปี๊ยะชีสเนาะทุกคนดูนะครับนี่ก่อน ยังไม่แบบอะไรก่อนนะครับว่ายืดไหมก่อน โอ้ นี่หรือว่าจะเป็นแครอทชีสเปล่าๆ ตัวแป้ง มีความหอมชีสจ๋าๆเลยนี่ครับใส่เป็นซอส ใบออริกาโน่หอมๆ พอมีตัวซอสมะเขือเทศนะครับ อร่อยเลยโอ้โห นี่ร้อนนี่ มันเยอะจริงนะครับอันนี้คือแบบให้เห็นและสัมผัสได้เลยว่ายืดจริงๆนะ ว้าว เมนูนี้นะครับจัดโปรหมึกหยองทวิสตี้นะครับคือ1ถุงเขาเป็น1แถม1เนาะว้าวดูหอมอยู่นะแต่ว่านี้ไม่มีแบรนด์นะแต่ว่าคนสั่งซื้อเยอะมากแสดงว่าคนชอบกินแบบปลาหมึกขนมแบบนี้เหรอครับทุกคนชอบกินนะคอมเมนต์มาหน่อย ไหมก็ปลาหมึกเนาะต้องเคี้ยวนิดนึงนะครับแต่ว่า เฮ้ย โอเคตอนแรกนึกว่าจะเหนียวนะเพราะโดนเคี้ยวเหมือนปุ๊บปุ๊บแต่พอนั้นพอโดนน้ำลายแล้วอ่ะมันก็แบบฟึบเลย แล้วก็เคี้ยวง่ายเลยขาดเลยเนี่ย ไปเล่นเพลินๆดู Netflix เมนูนี้เป็นเมนูที่คนบอกว่า
ลดเผ็ดได้ไหมอะ
นั่นมาม่าเผ็ดจริงๆครับอันนี้ช่องพี่กินกับกี้ป่ะนี่เขากินนะครับเป็นมาม่าเผ็ดนะครับที่แบบตัวฮิตๆที่เขากินกันเยอะๆมากที่มันเป็นถุงซองๆสีดำๆทุกคนแล้วก็กินกับไข่กุ้งกรุบๆครับมันช่วยลดเผ็ดไหมสรุปพี่มันช่วยลด นี่ตัวนี้ Ghost Pepper ดิมั่นแต่ว่าหลายๆคนเคยเห็นและหลายคนเคยสั่งซื้อนะ เนี่ยเป็นซองมาในรูปแบบเส้นสีดำๆแบบมาม่าเผ็ดมาเลเซียเลยครับทุกคนอันถือว่าหมดไหมอะถือว่าหมดแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไปล้างมือก่อนแสบมือ กลิ่นฉุนมากกลิ่น นี่ไข่กุ้งลงอุ้ยน่ากินน่ะ เป็นเค็มเผ็ดอ่ะเป็นอร่อยนะเป็นเค็มแบบเค็มอร่อยอ่ะแล้วก็เผ็ดเผ็ด โอ้ย มันแสบปากด้วย ไปแสบปากมาทุกคนเผ็ดมาก ขอชูทุกคน เอาลูกบูฮาวายรสใหม่ ปอกเปลือกแบบนี้มีคนแบบนี้แล้วกิน อันนี้แช่ฟิตมาทุกคนเนื้อเขาจะเป็นเนื้อใสๆแกดูนะ เหงื่อฉันอะเต็มตัว มันเผ็ดร้อนอ่ะเดี๋ยวไล่ซื้อมาทำต่ออีกนะครับคลิปนี้เราไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายขอให้มีความสุขมากครับ